สองพันเจ็ดเร็วนะตอนแรกตอนแปดเดือนเขาบอกแค่ทำเจ็ดเองเขาอย่างเงี้ยไม่ทำหรอกของขวัญวันเกิดตาดิคือให้ของขวัญวันเกิดพี่เอานะโอมน้าองเอาแม่กับป้าขออะไร ่แสดงว่าหญิงไม่ตลบไปเดียวไม่ฮไปรอหญิงอันปะไปรอหญิงั้งบาที่หญิงเกลี่ยนในี่เขามองเห็นเรายเอะ